ให้พูดอะไรอะพี่
A few moments later.
เออพี่ทัศน์ พี่ พี่ทัศน์พี่
Two hours later.
พี่ทัศน์
Two thousand years later.
เอาละครับกล่าวสวัสดีคนด้วยนะครับผมวันนี้เราผมกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Minecraft นะฮะทุกคนที่ทุกคนนั้น รักนะฮะรักมากนะฮะสำหรับ Minecraft นะฮะวันนี้เราอยู่กับใครครับผม
ไปอยู่ครับ
เย้ตบมือดู
เมื่อกี้มันปิดประตูเองอะ
น้องของผมเองนะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเขาก็มาจาก เด็กโขกบ้านนาของเรานะฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft อะไรฮะ
เทเลอร์
เย้ เย้ แล้ว จกนี้เลยเหรอ
ใช่พี่พี่เห็นไหมตัวบินอยู่อะ
ชิลิบินได้วะน่ะ ไม่มีอะไรหรอกก็ ก็แค่ตัวบินได้อะ
ก็ก็แค่ตัวบินได้
เฮ้ยมี Herobrine ด้วยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มัน อะไรอ่ะ ไม่เมื่อกี้ซูมหน้าเข้าไปแล้วมันวาร์ปมาเองได้อะ
ใช่มันว้ามา ผมโดนแบบนั้นเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยประตูเปิดเองแล้ว เฮ้ยมันมี ตัวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ
จริงเหรอไหนอ่ะ
ข้างนอกอะแบบเยอะแยะแบบโอ้โหน่ากลัวน่าเกลียดมาก
ตัวประหลาด มันมีตัวหัวเราะด้วยเมื่อกี้อะ
ไม่เมื่อกี้ Herobrine มันพุ่งมาแล้วก็หายไปเลยเว้ย What มันมีตัวล่องหนอยู่งั้นอะ
เอ้ยตัวตลก พี่เห็นตัวตลกไหมตัวอ้วนอ่ะ
เห็น เราต้องลองไปไฟไหม ลองสักรอบหนึ่ง
จริงอ่ะ
เดี๋ยวไปไฟ มาดิ มาดิ
เดี๋ยวผมทำอันนี้กันแปลงปลูกผัก สวนครัว เสียงมันซอมบี้
นั่นไง เอ้ยน้องลุงเอ้ยมาทำอะไรลูก มาทำอะไรลูกจ้าลูก
พี่พี่ มันมันมีตัวบินอยู่หน้าประตู
เออ เอ้ยมันมันต้องการอะไรอ่ะ เออต้องการอะไรอ่ะ
มันมาทักทาย
ว่าผือว่าผือลองแหลงใต้กับมันดิลองแต่งใต้กับมันดิ
แดงไม่เป็นเด็ก
ลองลองลองไปแหลงดิลองไปแหลงดิ ลองไปดูว่าผือบ่าว น้องน้องบ่าวน้อง
ว่าพลูบาว
น้องบ่าวต้องการอะไรนี่
น้องบ่าวต้องการอะไรนี่มาทำไมนี่
มาทำอะไรนี่น้องบ่าว
มาทำอะไรนี่น้องบ่าวพันพื้
มันพรื้นี่ บินน่าเกลียดน่ากลัวใครวันนี้มีพ่อมี ในลูกปะหรือใครเนี่ย
ลูกบินได้ <chuckles>
ลูกบินได้อ๋อครอบครัวสุดประหลาดนะฮะทุกคน
อืม
ก็ไม่รู้ไม่รู้เขาไปทำกันอีท่าไหนเนี่ย แล้วก็มีแมงมุมมาอีกตัวหนึ่งนะฮะโอ้โหอย่างน่าเกลียดน่าโอ้โห
ฟิวชั่น
แมงมุมน่ากลัวจังวะ
ไหนอะแมงมุม
ด้านนอกอะนั่นอะ ดูไปไกลๆอะเห็นปะ
อ๋อเห็นแล้ว อุ้ย อี ใครเป็นโรคโรคกลัวแมงมุมนี่
เอ้ยมันน่ากลัวดูเยอะๆอย่างนั้นอ่ะเอ้ยเราต้องลองสู้ไหม มานี่มา
พี่จะลองสู้
เออ มาดิมาดิ มีอาวุธ มันมีปืนไหมวะ
ไม่มี ไม่ได้ลงไว้
โอ้ย จบแล้วถ้ามีปืนนะบอกเลยว่ามัน ตายเหอะเออ เออตายสักที
เลเวล
เหี้ยละ เหี้ยละเฮ้ยอุ้ยพุ่งมาเร็วมากเลย
อะไรอะ
แมงมวย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
คนลุกเฮ้ย
อย่าแหยงอ่ะ น่าอยากแหยงเลย
เฮ้ยมันน่าเกลียดอ่ะ
นี่
แล้วแล้วในถ้ำอย่างนี้มันจะมีตัวอะไรไหมเนี่ย
มีพี่
อะไรนะ
มี ที่ไปดูมานะ มันมีอยู่แล้ว <chuckles> โอ้โห ชุดเกราะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้โห
เกราะอย่างแน่นเลย
ฟันมันฟันมันฟันมัน ลุมลุม เออ
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมเหรอ
ตีเหลือผมสามหัวใจ
เฮ้ยไม่ไม่มันเล็งมันเล็งกันอยู่มันเล็งกันอยู่รอรอไว้รอไว้รอไว้เดี๋ยวพี่ตีให้ตาย
ไป
ได้อะไรมา
เอ้ยดอกหัวมันด้วย
เอาหัวมาทำอะไรได้วะ
ไม่
ตัดไม้ทำลายป่า
อ่าเราต้องปลูกป่าด้วย
ในโลกเราไม่ใช่โลกร้อนใช่ไหม
พี่พี่
โลกเราเป็นโลกเดือดว่าไง
ฮีโร่บายพี่
มึงมึงยังตามไม่เลยเหรอวะเฮีย เฮ้ยแม่มึงตาม
คุยด้วย
ไปลองคุยกับเขาหน่อยเขาต้องการมิตรภาพหรือเปล่า
มิตรภาพ มันหลอกหลอนผม ไม่มันว้ามา <chuckles>
ต้องการมิตรภาพน่ะ
อืม ไม่เอา อย่ามายุ่งกับฉันออกไป
I have friendship I have to friendship
ไม่มันว้ามาอีกแล้ว
เฮ้ย
เออ
แม่มึง
ไอ้
โอ้
แมลงวัน
มึงเกิดอะไรไอ้เหี้ยจัดเลยอ่ะ
ไม่พี่กินเนื้อเนื้อดิบไง
เฮ้ย โอ้
ไม่ต้องติดสถานะ
เฮ้ย ขยันโผล่อีกแล้ว
เอา อะไรอ่ะ
แมลงวัน เมื่อไหร่มันจะออกโอ้โหหนึ่งนาทีเลยเหรอวะ ชิบหายทำไงดีอะ
เออแมลงวัน
มีวัวไหม
กินนม อืม ข้ามหมดแล้ว
โอ้ dark จังเลย
ไม่
มีถังนมอยู่
เราสายดาร์กอยู่แล้ว อย่ามายุ่งกับฉัน อิดอกอะไรไม่รู้ด้วย
คนเรา เกิดมา ก็ต้องตายเว้ย เกิดแก่เจ็บตายแล้ว Herobrine มาจากไหนวะ
ทำไมเสียงมัน
โอ้ยโอ้ยอย่าตามมาเลยโว้ยชีวิต เฮ้ยมันจ้องมองอ่ะ มองอะไร มองอะไรจะลูก
<chuckles> พี่ก็ไปจ้องหน้ามัน
มาดิ โอ้โหแม่งยังเสือกมาอีก
เห็นหมูเกิดนมนมม้าได้ไหม
ฮะมะ
เรากินนมม้าได้ไหม
ไม่น่าใช่นมนะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
น่าจะเป็นยา
อ๋อ
ยาม้า
ยายารักษาโรค
ใช่กินแล้วอะไร
โอ๊ย มันกินแล้วดีด
เอออะไรดีด
เอ่อสมองดีด
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ควยดีด โอ้ my fucking god โอ้โอ้น่ากลัวมากไม่ใช่น่ากลัวอย่างเดียวอะไรไม่รู้ยุยยีเต็มไปหมดเลย
เกิดอะไรขึ้น
ขึ้นละขึ้นละรีบขึ้นเลย
เฮ้ย
ไม่ skeleton วะ skeleton เวอร์ชันไหนวะเนี่ยไม่ไม่มี ไม่มีอะไรวะไม่มี ไม่มีธนู
ธนู เวอร์ชันอัปเกรด
ซอมบี้ จังวะ ก็กลายเป็นอันนี้ด้วยนะ ตาย ไอ้นี่คืออะไรวะไอ้ตาลูก มีเสียงเด็กด้วยมีเสียงเด็กด้วยมีเสียงเด็กด้วย เฮ้ยตัวบินได้อีกแล้ว
เสียงเด็กมีเสียงเด็กด้วยเหรอ
เมื่อกี้เสียงเด็ก เออเฮ้ยตัวบินได้นี่มันจะพุ่งมาหากูไหมเนี่ย
โอ้ไปเลย
ล่องไปในอวกาศ ตัวเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วทุบมันทุบหมดบ้านมาแล้วอยู่ไหนไอ้ปีมอยู่ไหน
เฮ้ยทำไมเสียงมัน <chuckles> ผมอยู่ตรงฟาร์ม
ฟาร์มไหน ทุบบ้านมามาทุบบ้านมา
จริงเหรอ
มาทุบบ้านมาเราขึ้นไปดู ไปขึ้นไปดูขึ้นเออขึ้นไปดูขึ้นไปดูเมื่อกี้ขึ้นไปขึ้นไป
ไม่อยากขึ้นไปเลย แป๊บนึงนะ เฮ้ยทำไมมันเป็นรูแบบนี้อ่ะ
มันไปแล้วนะไปแล้ว โอ้ยบั๊กที่อะไรเนี่ย
อ๋อมันเป็นดินบัฟ ไม่รู้ว่า
ไม่รู้แหละแต่มีตัวอะไรขาวๆพุ่งมาเต็มหมดเลยว้ายบั๊กอะไรเนี่ยเฮ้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 ย บีม เฮ้ย อีเหี้ย เอามันหายไปทั้งต้นเลยเว้ย จะลังพึ่ง
อุ้ยพี่ creeper ตรง ผม
Oh my fucking god ไม่ใช่ creeper ตัวเดียวนะ
ขโยงมา
เฮ้ยพึ่งตามพึ่งตาม เอ้าเกิดอะไรขึ้น
ไปกับ creeper อยู่พี่
มองไม่เห็นพึ่งอ่ะ พึ่งแม่งอยู่ไหนวะ
มีท็อตไหมอะ
ไม่มีแล้วอ่ะ เอ้ยพี่โดนพึ่งต่อย
ติดพิษไหมอะ
ติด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 ขุดขุดเลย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 ปักไฟไม่ได้ขุดเลย
อ่าผมปักไฟละ ไม่ได้เหรอ
มันมันได้แหละแต่ไม่รู้เหมือนกันแต่ขุดขุดขุดเพื่อความมั่นใจ
ไม่เกิดแล้วไม่เกิดแล้ว
ขุดขุดขุดไม่ขุดไม่รู้แต่ตอนนี้คือจะตายกับพิษแล้วไม่นะ โอ้ยเกือบ มีของอะไรไหมด้านใน
มีอยู่
ลองเอาไม้หมด
มีได้เหล็กมา ดัดทำโล่
เฮ้ย โอ้ยเน็ต เน็ตอย่างเน่าเลย
เสียงอะไร
เอ้ยพึ่งมันเกิดพึ่งมันเกิดขุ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 ด
เอ้าไม่มัน
อ้าวถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว เราต้องทะเลาะกับพึ่งวะเนี่ยอย่าตายนะ ด้วย เน็ตพี่ไม่ไหวแล้ว ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ
โอ้ย ไม่ตัวเม็กซิโก พวกเม็กซิโก โอ้ยผมจะตาย
เรารีบขึ้นกันเถอะลาก่อนพี่ขึ้นไปละ
เป็นแล้วพี่ ทำไมมันมีท็อตสีแดง
ไม่เราอยู่ไหนทำไมใครมีมาบูชายันอะไรแถวเนี้ย โอ้ชิบหายละ
ชิบหายแล้วพี่
ชิบหายของแท้ละ แล้วเพลงไม่โคตรบิ้วเลย
พี่ที่ที่ปักไปคือมันเป็นท็อตสีแดงหมดเลย
เดี๋ยวนะพี่ไม่ใช่ปักสีแดงไม่ใช่เหรอ
นี่ข้าวตายหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย แม่มึงตายเฮียมึงมาจากไหนช่วยด้วย เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ด้านบน
เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้น
มันไปแล้วมันไปแล้ว เฮียก็แค่ Minecraft ดิวะ ก็แค่ Minecraft ดิวะ ทำไมต้องชื่อหนาอาด้วยวะ
ตัว
เนอะ
ตัวเดียวตาเดียวรู้สึกมันกลัวแสง
อืม
เอ้ย เฮ้ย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  <chuckles>
เฮ้ย แม่มึงตายอีเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
<chuckles>
เป็นอะไร ลูก อ้าวมันฮีโร่บายเป็นอะไรวะมันเป็นผีจากที่ไหนหนใดสู่หนใดมันเป็นใครคิดว่ามาจากไหนวะ เออ ขยันจริงๆเลยเนี่ยขยันหาเรื่องจริงเลยเนี่ยฮะ ไม่ไปบุตรไม่ไปเกิด พ่อจริงๆเนี่ย ชอบให้กูให้กูโดนด่าไม่ชอบให้ชอบให้กูด่า
อืม เราขุดถ้ำดีๆอะ อืม ออกสำรวจดีกว่า
เออ
กดอะไรอ่ะ
กดโบรน
อ๋อโบน
กระดูกยักษ์
กระดูก
บิ๊กโบน มันเรียกว่าอะไรวะ โบนบล็อก
ตรง เห็นในแผนที่ไหมอ่ะ
ยังไม่เห็น
ก็เดินไป
กำลังเดินมาเห็นละเห็นละ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ มันคืออะไรไม่รู้แล้วก็มีวัวด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ skin เหมือนฮีโร่บายมากเลยเมื่อกี้
เอ้ย
อะไรอ่ะ
เอ่อ different time ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรไม่ใช่เวลาเหรอหรืออะไร
คืออะไรอ่ะ ชิบหาย The manfromthefog ล็อตนี้มันคุ้นๆจังเลย
เออ
ลบหลู่ให้หมด มาสิพวก ตายทั้งหลาย ตายให้หมด เฮ้ยเราเราเอานี้ไปด้วยเนี่ยไอ้มันชื่ออะไรนะ ไอ้เกนสโตนอะไรอย่างเนี่ย เลยก็ดี ลบหลู่ให้หมด
ผมวิ่งสำรวจแป๊บนึง
ลบหลู่ให้หมด ว่ามึงเก่งนักเก่งหนาหรือไงวะ ขุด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  ขุดไม่ได้ด้วยจะเผามึงทิ้งเนี่ย
<chuckles>
ไปกลับบ้านกันเถอะ
ตัวอะไรไม่รู้เกิดเต็มเลย เป็นรังโจร
อยู่ไหนอะ
ไม่บ้านเราไง
มีนางโจรด้วยเหรอ
ไม่น่ามี แต่เรียกบ้านว่าคือรังโจร
อ๋อ
เฮ้ยพี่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 เห็นมันไหมพี่
อะไรอะไร พี่เห็นพี่เห็นแล้วพี่พี่เคยเห็นมันแล้ว
พี่
ตีได้ปะ
เอ้ย
ไหนวะ
เราไปลบหลู่มัน เดี๋ยวผม
เฮ้ย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันวิ่งมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว วายเข้ามาไม่ได้ดิ เฮ้ย มาดิโอ้ย มาดิ มาดิ เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไร มึงเป็นผีมึงผีแม่ผีพ่อมึงไปตายแล้วยินแม่อะเป็นไรฮะไอ้เฮียไปไปเกิดเป็นเฮียอะไร เอากูค้างเอาเฮียตายเฮียแม่ ไม่ไปกุดไม่ไปเกิด กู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 บักกูบักกูบัก บักไปแล้วบักไปแล้วบักไปแล้ว
รู้สึกมัน มันแค่ทำลายหินแค่เนี้ย
บักไปแล้วบักไปแล้วมึงเป็นบักเหรอกูเนี่ยตัวบักที่แท้จริง กูบักไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเด้งอ่ะ มาดิมึงเชื่อมึงทำลายหินได้นะกูกูกูบักกับเกมแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งบักอย่าเพิ่งมาบักตอนนี้ดิเฮ้ยอย่าเพิ่งมา เออเห็นพี่ เฮ้ยมันเดินไม่ได้อ่ะเห็นตอนนี้เห็นพี่ทำอะไรอยู่
พี่กำลังอยู่นิ่ง
เฮ้ยมันไปไม่ได้เลยเนี่ยมันกลับมาที่เดิมเอาหายละ เดี๋ยวดิ ไม่เป็นใครกันวะ เจอตัวบั๊กอย่างกูเข้าไปเป็นไงล่ะหายเลย
ๆตัวอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยโอ้ย พึ่ง คนเลี้ยงพึ่งคนเลี้ยงพึ่ง
หายแล้วบ้านเราไม่ได้อุดเลยเนี่ยว่ะอุดก่อนอุดก่อนอุดก่อน อุดก่อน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 
ไม่มันมันมันเป็นแค่มันเหมือนบล็อกล่องหนนะพี่ แต่มันคือบล็อกแต่มันทำลายมันให้เหมือนบล็อกล่องหนอะ
ใช่เหรอ
พี่ get ไหมใช่
อะไรอ่ะเออเนี่ยพี่ติดบั๊กแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ What the fuck
โอ้ยพี่นั่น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 เอ้ยมันมาอีกแล้วพี่
ตัวอะไรอ่ะ
พี่ดูสินู่นนี่
ไม่มาบ่อยอีกแล้วไม่เชื่อว่าเป็นใครกันวะฮะ เอามันไปแล้ว
เอาหาย
มาแล้วไป ลบหลู่มันเยอะเกิน กลัวกูเลยสิเข้าใจได้เฮีย โอ้โหโคตรแรงเลย เหลืองเลย โอ้สิบสามวิเหลืองหมดเลย มันไม่แน่จริงเนี่ยหว่ามันกลัว ชี่ฮีโร่บายอีกแล้ว โอ้ย เรารีบนอนกันไหม เฮ้ยมันทุบอีกแล้วอ่ะ
ตัวไหนมา The Fog อ่ะ
มาดิมาดิฟ็อกมาดิ มาดิมาดิกูบักกูบัก
โอ้
ไปไหนแล้ว
ผมโดน jump scare
ใช่เหรอ
ใช่ใช่มัน jump scare แล้วหายไปเลย
เฮ้ยจะตามมาทำไมเนี่ยเฮ้ย
พี่
เอาค้างไว้ละโอเค
อ๋อ เราตายเกินการมากเลย
จริง โรบายไม่ก้าวออกมาแล้วอ่ะเสียดายจังเลย
เราไปดูตรงนู้นก่อนก่อนปิดคลิปไปดูตรงนู้นก่อน มันมีอะไรไม่รู้
โอ้เจอของดีว่ะ วิ่งเข้าไปด้านในไหมเป็นไง โอ้ มีโล่เลยนะ
ออกมาไม่ได้ละสิ
ทุบก่อนทุบบล็อกก่อน เออโอ้โหติดอะไรเนี่ย โอ้ติดเมนเอ้ยลืมพานั้นมา ลืมพาอะไรวะ
อะไรอะ
เออ นมวัวมา ซอมบี้ อ้าวตาย
อ้าว
<laughs> ตายเลย
ไม่
โอเคครับก็ไม่เป็นไร โอเคสำหรับวันนี้นะครับว่า ขอบคุณทุกคนที่มาดูมาในเกมแจ๊สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคนก็สำหรับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคน
เย่
ก็เป็นคำสั้นๆที่อยากให้ทุกคนเหมือนกัน ก็อยากให้เกมนี้เหมือนกัน